การอะไให้ทำเป็นงานยอดนาทานทังมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกับเรื่องความเป็นพระสกิธาคามีตอนนี้ระยะตีขาช้างขาแรกก็ได้แก่ขาราคะ กญญารยติอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กายยกตานบสติกมรมฐานร่วมกับอสุปกมรมฐานพิจารณากายคนพิจารณากายสัตว์พิจารณาวัตถุว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของสะอาด จงอย่าลืมว่าตอนนี้ให้ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้สัญญาคำว่าสัญญาแปลว่าความจำเขาบอกว่าสกปรกก็สกปรกกับเขาด้วยคําว่าสะอาดก็สะอาดกับเขาด้วยเลยไม่รู้ความจริงแบบนี้ใช้ไม่ได้ ต้องใช้เป็นยาจริงๆว่าลองอาจาระมาจับดูที่ว่ามันสะอาดหรือสกปรกลมบวนน้ำลายใส่มือแล้วก็กลับกลืนกินเข้าไปใหม่ทำได้ไหมถ้ามันสะอาดจริงมันก็ต้องกลืนก,นกินเข้าไปได้อุจจาระที่ถ่ายออกมาแล้วเนื้อแท้จริงๆก็คืออาหารที่มีรสเลิศ ที่เรามีความปรารถนามีความต้องการก่อนจะกินก่อนจะบริโภคเราเลือกแล้วเลือกอีกเป็นของที่ชอบใจแต่ส่วนนี้มันเป็นกากเราจะทิ้งเสียก็เสียนัยเอามาบริโภคใหม่มันจะหมดจะมีความสิ้นเปลืองน้อยลงทําได้ไหมถ้าไม่ได้ถ้าทําไม่ได้มาะอาแต่มันสกปรกน้ำปัสสาวะ ที่เราถ่ายออกมาแล้วถ้าความจริงก่อนจะบริโภคน้ําแล้วก็เลือกแล้วว่าน้ํานี้ต้องสะอาดจริงๆไม่มีเชื้อโรคขณะที่เราปรสัสสาวะออกมาแล้วเราจะกลับเกนกลิ้งเข้าไปอีกได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ใช้ได้ถ้าไม่ได้ก็สแสดงว่าสกปรกถ้ากินไม่ได้ก็สแสดงสะอาด เนื้อแท้จริงๆแล้วก็กลืนกินกลับไปไม่ได้นี่มันแนะนํากันนิดเดียวให้ใช้ปัญญาพิจารณากันเองว่าหาดูความสะอาดในร่างกายของคนและสัตว์หาความสะอาดร่างกายของสัตว์และบุคคลทั้งหลายที่มีอยู่แล้วดูความทรงตัว ว่าร่างกายของคนสะอาดแลอสกปรกก็มีการทรงตัวไหมมองไปดูจริงๆก็ไม่มีการทรงตัวมีแต่ความเหยวแต่ความแห้งความสุดความโทมแล้วก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนและสัตว์เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นที่มาของความทุกข์จริงๆร่างกายของเราคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันเกิดจนทั่งถึงบัดนี้วันไหนบ้างที่เราต้องจะมีโอกาสหยุดเลี้ยงมันมีโอกาสไหมถ้าหาก,กินจริงๆกันจริงๆก็จะหามมีโอกาสที่หยุดเลี้ยงมันไม่ได้เลยตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันจะต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา อาหารคือคํำข้าวเรียกว่าอาหารที่บริโภคกับไปเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิตอาหารของจิตที่มีความปรารถนาในความสวยสดงดงามในด้านคืนองอภรอาหารของการผัสสะคือการต้องการมีคู่ครองมีการสัมผัสระหว่างเพศรวมความมาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องการไม่มีความหยุดความย่อน ความเหน็ดเหนื่อยเนื่องจากการงานที่เกิดขึ้นกับเราก็ส่วนใหญ่พวกพวกนี้เป็นสำคัญนอกนั้นมันยังมีความสุดโทรมมีอาการไม่ทรงตัวแล้วก็ในที่สุดความป่วยไข้ไม่สมบายการบีบคั้นมันก็เกิดขึ้นผลสุดท้ายจริงๆมันก็ตาย มื่อพิจารณากันดูแลเห็นว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบางคนอื่นก็ดีดมีสภาพผลเพีหลอกเรารักเกือบตายปรารถนาเกือบตายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเต็ไมไปด้วยความสกปรกถ้าคิดกันให้ดีจะมีจะมีแต่ความเสยียเสียเอียนไม่อยากจะแตะต้องสิ่งกละลกันนี่คิดให้มันซึ้งให้มันถึง,งจริงๆ มองไปในตาสัมผัสเครื่องอาภ์ภาพผ่อนภายนอกและวมันทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อทะลุเนื้อข้าไปถึงข้างในตับไตไส้ปอดตัวนี้หาความจริงให้พบว่าตรงไหนมันสะอาดแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาหาความจริงว่าร่างกายนี้มีการทรงตัวมันเที่ยงไหมก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ในเมื่อมันไม่เที่ยงปัญญาส,สามก็พอคิดได้ว่าร่างกายมันเป็นสภาวะเต็มไปได้วยความทุกข์เราต้องเดือดร้อนจากการหาทำงานหาทรัพย์สินมากเพราะร่างกายเป็นสำคัญต้องหาบ้านให้อยู่ต้องหาอู่ให้นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาให้ทั้งหมดแล้วในที่สุดมันท่งตัวไหมลนะ่ะ มันก็สลายตัวมันตายเมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้แล้วเรายัางจะโมหลงไหลไฝ่ฝันในการแสวงหาคู่ครองอีกหรือยังจะมีความชุ่มช่ำในความปรารถนาอีกหรืออะไรบ้างในระหว่างที่เรามีคู่ครองแล้วมันเป็นปัจจัยของความสุข ความปรารถนาในความรักกลมรักสิ่งอใรการเป็นความสุขหรือว่ามันบันดาลความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นนั่งนึกดูให้ดีอยู่คนเดียวไปไหนได้เป็นอิสระอยู่สองคนก็เหมือนก็หาหนายมาบังคับเรา <c oughs> แต่พอมีลูกมีเต้าความทุกข์มันก็เกิดมากขึ้น ถ้าลูกดีก็ดีถ้าลูกประเภทเห็นว,ว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดความช้ำใจมันก็ยังมีขึ้นเพราะลูกอากาตันยูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างปัจจุบันเห็นถมไปนี่การทำลายกำลังของช้างขาที่หนึ่งเริ่มหน้าของราคะท่านทำลายแบบนี้ ทำให้ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระสกิทาคามีมีจิตสลดตกลงแต่ยังไม่หมดยังมีความเมาอยู่บ้างแต่เมาน้อยยังมีความหิวยังมีความกระหายในกามารมณ์แต่ก็หิวน้อยกระหายน้อยมีความรังเกียจมากแต่ว่าถ้าจิตละเอียดถึงขั้นสกิทาคามีเต็มที่อารมณ์ประเภทนี้จะไม่เกิดเมื่อปรปจันหน้ากัน จะมีมาบ้างเพียงระยะที่จิตสงัดพอแปนอนิตอนุัสเท่านั้นจะมีสภาพเหมือนคนตายด้านไม่มีความรู้สึกในเพศแต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกเสียเลยมีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีการสิสเอียนมากมีการลังเกียจมากความรู้สึกเกิดขึ้นฉับพลันเดี๋ยวก็หายไปใจสลด เห็นเครื่องประดับบรรดาพรสวยสดงามวะสดสงดีตามองปับจิตก็รู้สึกว่าชมชมนิดหนึ่งในขณะเดียวกันจิตตกทันทีว่าโอ๋หนอนี่ซากกศพเดินมาแล้วเลี๋ยนี่ที่พูดในฟังนี้พูดแต่ให้ฟังไต้เพียงหัวข้อใ,ใช้ปัญญาพิจารณากันเองนี่เราก็มาตีช้างขาที่สองนี่ขาช้างขาที่หนึ่งเพลียไปแล้วช้างขาที่สองคือความโลภอยากรวย ก็มานั่งดูคนที่เขารวยเวลาตายเขาแบกเอาทรัพย์สินสทั้งหมดทั้งหลายไปเมืองผีได้ไหมท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายท่านที่มีอำนาจราชสักทั้งหลายเวลาตายท่านแบกอะไรไปได้บ้างทรัพย์สินของท่านที่หามาได้ด้วยความสุดเจริตบ้างด้วยการพุจริตบ้าง ท่านไม่ไม่มีท่านใดเลยที่จะสามารถแบกทรัพย์สินไปไปสู่โลกเบื้องหน้าได้ก็ไปใช้เมืองผีนะี่ไม่เคยมีใครนำมันไปได้เลยในเมื่อท่านไม่มีโอกาสจะนำทรัพย์สินทั้งหลายส่วนนี้ไปได้เราล่ะแในคนอย่างเราจะนำไปได้เสียเพียงใดก็มานั่งมองเห็นความเป็นจริงว่าโอหนหรอ นี่เราจะนั่งเดเกียรแต่กายอยากปรารถนาความร่ำรวยไปเพียงใดน, <c oughs> นี่เราพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้านะเ <c oughs> พราะได้โปรดทราบจะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในด้านของปกติชนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่นี่ความเป็นพระอ,อริยเจ้าไม่ใช่ปุถุชนท่านนั้นหลายที่จะเข้าสู่ความเป็นพระสะอาสกิทาคามีมองเห็นว่าการแต่เกียรติกายแสวงหาลาบมากเกินไปนี้เป็นการเลยเกินไปกำลังใจลดลงปรารถนาความรวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่ว่าน้อยลงน้อยตรงไหนหากินพอกินพอใช้ ค้าขายเคยกำไรมากลดเหลือกำไรน้อยลงเอาเงินให้กู้เคยดอกเบีย้ยเต็มตราตอนนี้ลดดอกเบีย้ยลงเป็นอันว่าความปรารถนาในความร่ำรวยลดลงไม่ใช่หมดไปเลยยังทำอยู่แต่ว่าทำไม่ถึงกับมีการตะเกียจตะกายเกินไปไม่ทรมานกายเกินไป เพราะมีกําลังใจทราบอยู่แล้วว่าเจ้าหนี่ไม่สามารถจะตามระบายเบื้องหน้าได้ในการที่จะทำลายความโลภให้มันบรรเทาลงก็อาศัยพรหมีหารสี่คือไม่ตายความรักกรุณาความสงสารมีการแบ่งเบาภาระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้เป็นฐานเป็นการเจือจานให้บุคคลแสัตว์อื่นมีความสุขตามสมควร <c oughs> ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้นแต่ตอนนี้การบริจาคทานมักจะมากขึ้นมีความชุ่มชื่นในโอกาสที่มีได้มีเวลาที่ได้สงเคราะห์บุคคลและสัตว์ให้มีความสุขเห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีค่าแต่ถ้าว่าอยากต้องการค่ามากจริงไปกว่านั้นเอาสิ่งที่เป็นวัตถุมาแลกกับสิ่งที่เป็นนามธรรมาคือความดี นี่เป็นการบรรเทาคือทำลายช้างขาที่สองให้ให้อ่อนกำลังลงเมื่อจิตใจมีความรักมีความทุงสารมากขึ้นเกื่อโกูนมากขึ้นการโลภโมโทสันอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนมันก็ไม่มีในการได้เกียรติกายหาทรัพย์ด้สัมมาสัมมาเรียกว่าด้ความสุจริตเพราะสัมมาชีวะ ก็หาแต่ได <S an> ้ว่าหาพอควรไม่ได้เกียดกายเกินไปไม่หวังกําไรมากเกินไปไม่หวังดอกเบี้ยมากเกินไปทําไปเพื่อความทรงตัวให้อยู่เป็นสุขในฐานะที่เป็นคนเท่านั้นนี่เห็นว่าช้างขาช้างขาที่สองที่เราจะทําลายให้เพลียลงไปก็ได้หนาจเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาศัยการให้ทานเป็นการทำลายความโลภความทะเยอทะยานแทนที่จะทะเยอะทะยานได้เกียรติกายหายมากแสนมากกลับทะเยอทะยานต้องการสงเคราะห์ใค่อยรบุคคลอื่นนะสัตว์อื่นมีความสุขอันนี้เป็นปันจจัยส่วนหนึ่งให้ช้างขาขาช้างที่สองเปลียนลงป็นเพลียตรงไหนในตอนก่อนที่ยังไม่เปลียเขาบอกว่าทองมีที่ไหน เพชรมีที่ไหนพลอยมีที่ไหนเงินมีที่ไหนเดินไวเดินเร็วก้าวยาวพอก้าวเขาถึงความเป็นพระสกิธาคามีชักก้าวช้าๆเดินช้าๆก้าวสั้นๆก็คิดว่าชีวิตของเรานี่มันมีความทรงตัวอยู่ไม่กี่วันถ้าเยอทยานไปก็เท่านั้นแหละตายก็แบกไปไม่ได้ แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่ต้องหากินเป็นของธรรมดาเป็นอนุบาดขาช้างขาที่สองเพลียไปคางแล้วนี่มาเล่นขาช้างขาที่สามได้แก่ความกดความจำบาดคิดที่ฆ่าเก่งฆ่าบุคคลอื่นให้พี่นี่น่าตไปอารมณ์อย่างนี้พระโสดาบันยังมีอยู่แต่ได้ว่าไม่ละเมิด ขังเสือร้ายไว้ในกรงเสร็จแล้วด้วยกำลังของศีลมาถึงพระสิีธาคามีถ้าเปรียบว่ากิเลสตัวนี้เป็นเสือเสือที่อยู่ในกรงก็ตีเสือให้เปลียยังตีเสือไม่ให้ตายเจ่แรกมันโดดเก่งนะักก็ตีแข้งตีขาห้ามให้โดดมันจะไปได้ก็แค่เดินถ้าจะกล่าวถึงกำลังขาของช้าง มันเคยก้าวไวเดินแรงก็ตีมาเส้พับไปพับนะยังไม่หักให้มันเพรียกก้าวช้าลงไปก้าวแล้วก็ยั่งเร็วเพราะขาไม่ขยโยขยเยกขยโยขยเยกมันเดินไม่ไหวก้าวไปไกลมันก็ก้าวไม่ได้มันต้องหยุดข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดกำลังใจของท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสกิทาคามี ตัวนี้ต้องทำลายด้วยพรมีหารสี่เป็นพิเศษพรมีหารสี่ตัวแรกของมาโสดาบันเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเป็นสำคัญเห็นว่าเขากับเรารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันมีปรารถนาในความรักในความเกื้อกูลแต่ว่าอารมณ์ใจที่ไม่พอใจยังมีกำลังมากอาจจะขังอยู่นานเป็นวันเป็นคืนก็ได้ เมื่อลมใจเข้าถึงพระสกิทาคามีก็มีอภัยทานเข้ามาแทนที่มีพรมีหารสีด้วยแล้วก็มีอภัยทานด้วยเมื่อใครเขาทำให้โกรธความโกรธก็รู้สึกมีขึ้นเหมือนกันแต่ก็มาคิดได้ว่าคนที่เขาเราทำให้เราโกรธนั้นแต่ความจริงเจตนาร้ายเขาไม่มี มันเป็นความเข้าใจผิดของคนคนนั้นที่คิดว่าการกระทําอย่างนี้เป็นของดีที่ทําอย่างนั้นเพา่อการหลงผิดก็มานั่งในกว่าเออเรากับเขานี่มันก็เหมือนกันนะเราทําอะไรมาต่างๆในการก่อนเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขพราเหตุนี้ทํากรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีก็ปรากฏว่าคิดว่าเป็นของดี ทำไปแล้วมันก็เดือดร้อนต่อภายหลังนี่คนที่เขามาทําให้เราโกรธก็มีสภาพเหมือนกันเขาคิดว่ามันดีเขาจึงทำํำแต่คนทุกคนจะเห็นว่าอะไรไม่ดีจริงๆแล้วไม่มีใครปรารถนาจะพึงทำน่าเห็นใจเขาที่เขาหลงผิดคิดไม่ชอบได้ความจริงการเป็นประกาศตัวกับบคุคลอื่น ากาศตัวเป็นศัตรูกับคนอื่นนี้เป็นเหตุทําความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเหตุนํามาซึ่งความสุขมันเป็นปัจจัยให้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแต่ว่าน,นี่เขาหลงผิดเสียแล้วฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเราเต็มใจในการให้อภัยกับคนประเภทนี้เขาอยากจะด่าก็เชิญเขาด่าไม่ชอบใจเหมือนกันก็อดใจไว้ พราะอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็แล้วกันความโกรธยังมีไหยก็ต้องตอบว่ามีถ้าความโกรธมันช้าความโกรธมันเบาจิตให้อภัยเขาซะแล้วว่าเป็นพวกเขารู้ไม่รู้จริงเป็นผู้รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเขาถึงทําอย่างนั้นฉะนั้นในฐานะาที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน อันดับแรกเราโกรธแต่ยับยังไม่ตอบแทนเวลานี้เราก็เห็นจะโกรธบ้างแต่ว่าจะไปติดตามความโกรธเลยให้อภัยเข้าไปคนที่ด่าเราคนที่ว่าเราที่คนที่แก,กล้งเราเขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอิสระเขาเป็นทาสคือเ,เป็นทาสข,ของกินเลสตันหาวปาทานและกุศลกรรมในเมื่อเจ้านายใช้เขาก็ต้องทํา หรือว่าเขาเป็นคนโง่ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็ระงับความโกรธเสียได้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทการพูดให้ฟังนี่เป็นการพูดเพียงแค่หัวข้อในการแนะนําเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะมาสอนกันละเอียดะออให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น เราคิดว่าถ้าเรายังโกรธยังพยาบาทบัตแล้วเราจะตายไหมล่ะแล้วคนดีเขาทาให้เราโกรธถ,ถ้าเราไปโกรธเขาเขา้าเราไปฆ่าเขาเขาตายถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายถ้าเราทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ถ้าเราไม่ทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์มีทุกข์เพราะเขาขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งคือเรา แทนที่เขาจะรับการสงเคราะห์เกื้อกูลจากเราเราก็ต้องตัดความเป็นมิตรออกสงเคราะห์เกื้อกูลกับบุคคลที่เป็นศัตรูไม่ได้มันจะเป็นภายภายหลังเราก็ต้องสรงอเวกขายาบยางไม้เขาจะอดเขาจะอยากเขาจะป่วยไข้ไม่สบายเขาจะเป็นเขาจะตายก็ปล่อยเขาเราไม่ใช่คิดจะทําร้ายเขาแต่ปล่อยให้เขาทรงสภาวะของเขาเองเพราะเขาอยากประกาศตนเป็นศัตรู เราให้อภัยแต่ว่าไม่ให้การเกือ้อกูลเพราะว่าถ้าเกือ้อกูลไปแล้วบางทีดีไม่ดีทําให้เขาตายเร็วขึ้นเขาเห็นคนเขาเห็นหน้าคนดีเขาไม่ชอบใจอาการไข้เขาอาจจะสูงขึ้นคนได้ฉะนั้นในตอนนี้เราก็ต้องวางใจสบายๆที่เรียกว่าวางเฉยจิตพร้อมในการให้อภัยนี่ทำอย่างนี้บรรดาต่พุทธบริษัททั้งหลาย ขาช่างขาที่สามก็เพลียไปยังไม่หมดยังมีแรงอยู่บ้างแต่ก้าวช้าแล้วก้าวไปได้ไม่ไกลมันก็หยุดหยุดตอนที่เราให้อภัยทานเนื้อขาช่างขาที่สี่ที่องค์สมเด็จพระวิชิตแมานกล่าวว่าตัวหลงตัวนี้ต้องใช้ปัญญาทุกทั้งหมดนี้ใช้ปัญญาพิจารณาทางนั้นก็นั่งมานั่งคิดว่าโอ๋หนอเรานี่ จะเป็นหลงในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเพื่อประโยชน์อะไรสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัวเรามีมาแล้วเราก็แก่ไปทุกวันเราก็สุดสรงไปทุกวันเราก็ตายในที่สุดสิ่งที่เราได้เข้ามามันก็ไม่มีการท่งตัวมันก็สุดก็ส่งลงปุวันแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุดตอนนี้ความร่ำรวยที่จะพึงรวยเกิดขึ้น เรารวยแล้วเรารวยไม่ตลอดเพราะว่าถ้าเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่รวยเราจะมานั่งมัวเมาในทรัพย์สินการสแสวงหาทรัพย์สินเกินพอดีเพื่อประโยชน์อะไรเพราะเรานี่ตายลงไปทุกวันชีวิตตินสีของเรานี้นั่นหมดไปทีวันละชิ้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 น,นไม่ใช่มันก็หมดตัวสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเ,เราแบกไปไม่ได้เราหาความสุขจากการให้ทานดีกว่า นี่นก็มานั่งพิจารณาทั้งบุคคลที่เป็นประกาศตนเป็นศัตรูกับเราว่าคนประเมดนี้เขามาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเขากับเรารักกันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเมื่อหากว่าเขากับเราเป็นศัตรูกันการเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ไม่มีขาดาตกขาดมิตรกัน เป็นอันว่าการอาศัยพึ่งพาซิ่งกันและกันก็ไม่มีรวมความว่าจิตตัวนี้ที่จะทําลายความหลงทําลายไม่ได้จริงก็มันนั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้นอกจากว่ามันจะตายแล้วที่เรามันหลงไหลยฝ่ฝันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงพิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่ของเราจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอุศนลกรรมเท่านั้นอยู่ไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่เจ้าของเขาก็จะมาทวงคืนไปก็เป็นอันว่าเราไม่ควรจะมานั่งมัวเมาในขันห้าคือร่างกายและทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกเพื่อประโยชน์อะไรกําลังใจของเราจะมีความยุ่งยากในเมื่อเราหลงไหลฝ่ายฝันในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มานึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่ท่านบอกว่าชาติเป็นทุกข์าความเกิดเป็นทุกข์เจราริทุขาความแก่เป็นทุกข์วรนนำมีทุขังความตายเป็นทุกข์โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสปาย,ายายความเศร้าโศกเส,สียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอันว่าการเกิดมันทุกข์ถ้าเรายังติดอยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องมีทุกข์เพื่อความสุขที่สุดของเราเราขอวางภาระทั้งหลายเหล่านี้เสียบรรเทาความรู้สึกว่าสมบัติในโลกทั้งหมดเป็นเราเป็นของเราเสียจะตายเมื่อไรก็เฉืญตายกำลังใจของเราไม่เดือดร้อนที่ต้องพัดพลดจากของรักของชอบใจ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทำลายกำลังขาของช้างขาที่สีให้เพลียไปยังไม่ถึงกับตายอา้ารับรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายมองเวลาที่จะแนะนํแกบรบรดาท่านพุทธบริษัทก็หมดเวลาเสร็จแล้วฉะนั้นต่อที่นี่ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามใช้ปัญญาพิจารณาตามพัะธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชนินวร์ที่กล่าวมาในเรื่องของพระสกิทาคามี ตามสุขควรกับเวลาที่ท่านจะพึงปรารถนาสวัสดี